และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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  ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่1ตลาดนัดขายของ
วันนี้ไปดูกันว่าปูปูและเพื่อนตัวน้อยของเขาทำอะไร
สวัสดีเด็กๆอรุณสวัสดิ์
สวัสดี
ขึ้นมาเลยทุกคนปูนปูนเย้ ว้าว เอาล่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังพวกเราพร้อมแล้ว GOGOBUS ปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน ได้ยินมาว่าวันนี้จะมีตลาดขายของ รู้หรือยังว่าจะต้องจัดร้านตัวเองยังไงปูนปูน
รู้แล้ว จะบอกให้นะฉันว่าร้านเราจะต้องเป็นที่หนึ่งแน่
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่มีทางเพราะร้านของทีมไดโนจะต้องเป็นที่หนึ่ง
เฮ้ยคอยดูแล้วกัน
ฮ่า ชักอยากเห็นแล้วสิว่าจะเป็นแบบไหน สวัสดีครับครูแซนดี้
สวัสดีจ้าปูปู
GOGOBUS ปูปูถึงที่หมายปลอดภัยปูนปูน
เย้ฮ่า
สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน
เอาล่ะขอให้สนุกกันนะทุกคนฉันอยากกลับไปอาบน้ำจะแย่แล้วฉันขอตัวก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณมากเลยนะ
ไปนะเด็กๆทุกคน
โชคดีนะปูปู
พวกเราไปเตรียมร้านค้ารอตลาดเปิดกันดีกว่านะ
ครับ
ตลาดขายของ เอาละทีนี้ก็ถึงเวลาต้องเตรียมผลไม้
ฉันว่าร้านเราต้องดูดีกว่าร้านของโดบี้แน่แน่
แน่นอนอยู่แล้ว
เรียบร้อยชีชี่เธอว่าเป็นไงบ้าง
เราลองถ่ายไปดูกันดีกว่า
โอ้ สวยสุดๆ
ดีซี่เก็บลูกโป่งให้ทีสิ
ฮะ ลูกโป่ง
ขอบใจนะดีซี่
พี่โดบี้นี่มัน
เป็นอาวุธลับ แตนแตนแตน
โอ้ ว้าวสวยจังเลย
อ๋อฉันก็อยากได้บ้างอ่ะ รู้แล้ว เฮ้ย ตาดาโดบี้ลูกโป่งแลกตุ๊กตาไดโนเสาร์สนใจไหม
ฉันก็มีโบมาแลกลูกโป่งเหมือนกันนะ
ไม่เอาหรอก ถ้าร้านพวกเธอมีลูกโป่งด้วยร้านฉันก็จะไม่พิเศษกว่าร้านอื่นนะสิ ร้านเกือบเสร็จแล้ว
พี่โดบี้เรามีลูกโป่งเยอะมากอยู่แล้วแบ่งให้ดีซี่กับคนอื่นๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ต้องมีลูกโป่งอยู่ที่เราร้านเดียว ลมเริ่มแรงแล้วสงสัยลูกโป่งร้านเราต้องถูกลมพัดแน่ๆ
ฉันจัดการเองถ้าฉันจับซุ้มเอาไว้ก็คงไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็จะผูกลูกโป่งนั่นไว้กับซุ้มด้วย เอ๊ะท้องร้องแล้วสิหิวจังเลย
เอาละแพนดี้ถือนี่ไว้ก่อน แพนดี้ลูกโป่งมันดึงซุ้มเราลอยขึ้นไปแล้ว
โอ้ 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 แบบนี้ลมพัดซุ้มเราลอยหายไปแน่
โอ้ยแพนดี้ ถือไว้
เฮ้ยดูตรงนั้นสิ
อย่าเข้ามาไปทางอื่นนะ จะชนแล้ว
จะชนแล้ว ไป
ฮะ ฮะ เฮ้ยฮะ
ปูปู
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 ฉันมาเพื่อช่วยทุกคนจัดร้านไงล่ะ <laughs> ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถึงเวลาของ
ฐานลับปูปู
สีตัวถังพร้อม ใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน โกบัสปูปูเปลี่ยนร่างได้
ฮ่าฮ่า ซุ้มประตูจะร่วงลงมาแล้วมันอาจจะไปโดนคนอื่นต้องรีบเอามันลงมาทันทีการกู้ภัยบนฟ้าเราจะต้องใช้ เครื่องบิน ปูปูเปลี่ยนร่าง นักบินปูปูไปเลย นักบินปูปูเริ่มการช่วยเหลือปูปู
สู้นะ
ฮะ เฮ้ย ฮ่าเกือบได้แล้ว ฮะ เอ๋ย อ๋อพวกนี้กินไม่ได้นะบอลลี่ อย่านะ บอลลี่มันกินไม่ได้นะ แย่แล้วทีนี้ เอ๊ะ นี่ บอลลี่อย่ากินลูกโป่งสิ เอ๊ะ
หืมฮะ
ฮะแย่แล้วใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ แย่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปซุ้มคงร่วงใส่เด็กๆแน่ นักบินปูปูเดินหน้าเต็มกำลังว้า หาย ด้วยความเร็วขนาดนี้เราคงไปคว้าทั้งบอลลี่กับซุ้มไว้ไม่ได้แน่ๆฮะรู้แล้วจะขอเครื่องบิน
ระวังนะ
นักบินปูปูช่วยเหลือสำเร็จปูนปูน
นักบินปูปูเมื่อกี้เท่สุดๆเลยสุดยอดที่สุดวางซุ้มเอาไว้ได้พอดีเลย
เฮ้ความปลอดภัยของทุกคนคือหน้าที่ของฉันปูนปูน
อ๋อ โห แต่ร้านของพวกเรา สงสัยพวกเราต้องตกแต่งร้านใหม่อีกรอบ
ฮะ คิดออกแล้ว เฮ้ เอาลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าไปแบ่งกันสิมีอะไรดีเราก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นๆไม่งั้นร้านพวกเราได้ลอยไปอีกแน่เลย
พวกเราเริ่มเปิดร้านกันดีกว่านะอยากเห็นแล้วว่ามีอะไรมาขายบ้าง
นี่บอลลี่ลูกโป่งพวกนั้นกินไม่ได้นะ เด็กๆทุกคนการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้คนอื่นเป็นเรื่องที่ดีนะ
การแบ่งปันซึ่งกันและกันทำให้เราสนิทกันปุนปุน
ทั้งการให้และการแบ่งปันต่างเป็นเรื่องดีเพราะจะทำให้เรามีความสุข
ดังนั้นการแบ่งปันก็คือความสุขปุนปุน
เรื่องราววันนี้หมดลงแล้วไปก่อนนะทุกคน
ไปก่อนนะทุกคน ตอนที่2การแสดงประสานเสียง
เพื่อนตัวน้อย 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 เพื่อนตัวน้อย
พี่ร้องผิดแล้วนะ มันต้องร้องว่า เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารัก
ดีสิฉันรู้อยู่แล้วนะว่าร้องยังไงแค่ตั้งใจร้องผิดเฉยๆ
เมื่อวานได้ยินแครี่ร้องเพราะมากเลย
ใช่แล้ว แครี่ร้องเพลงนี้ให้ฟังอีกครั้งหน่อยสิ
ใช่ ร้องให้ฟังอีกครั้งหน่อยนะแครี่
ทุกคนมองมาที่ฉัน
ร้องให้ฟังอีกครั้งหน่อยนะแครี่
แครี่
จะทำยังไงดีฉันร้องไม่ออก
โดบี้นี่เป็นเพลงใหม่ที่พวกเธอเรียนมาเหรอเพราะมากเลยปุนปุน
ใช่แล้วปูปูวันนี้มีการแข่งขันร้องประสานเสียงโดยใช้เพลงนี้ร้อง
ว้าวฉันอยากเห็นการแสดงของเธอจังปุนปุน
ได้เลย
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์ฮะคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าปูปู
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย้มาถึงแล้ว
ว้าวว้าว
ครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
ครูแซนดี้ครับปูปูบอกว่าจะมาดูการแสดงของเราด้วย
ใช่แล้ว
เยี่ยมไปเลยปูปูมาให้กำลังใจพวกเราวันนี้เราต้องทำการแสดงได้ดีมากแน่เลยจ้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อจะทำให้เธอเพื่อนน้อยเพื่อนน้อยเพื่อนน้อยน้อยน่ารักฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อจะทำให้เธอท้องฟ้าของเราอยู่ที่นี่เต็มไปด้วยฝนชื่นใจ
บนต้นไม้
เราไม่รีบนะอ๋อแครี่ไม่เป็นไรนะจ๊ะแค่ร้องดังๆก็พอแล้วล่ะจ๊ะ
ใช่บนต้นไม้ บนต้นไม้ ขอโทษนะ
แปลกจริงๆแครี่เมื่อก่อนเธอร้องเพลงได้ดีมากเลยนะทำไมวันนี้ถึงร้องไม่ได้ล่ะ
ครูแซนดี้ครับแครี่ร้องเพลงไม่ได้การแสดงร้องประสานเสียงก็จัดต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม
หาขบวนการไดโนเสาร์ของเราซ้อมมานานแล้วนะ
การแสดงของเราจะถูกยกเลิก
ผมอยากแสดงบนเวทีนะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคนการแข่งขันยังไม่เริ่มพวกเรามาหาวิธีช่วยแครี่กันเถอะ
แครี่เดี๋ยวฉันตรวจดูให้นะ ว่าคอเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ปูปูจริงๆแล้วฉัน
เวลานี้พวกเราควรเรียกปูปู เฮ้ แครี่ร้องเพลงไม่ได้อาจมีปัญหาที่คอ เราต้องช่วยตรวจและรักษาให้แครี่ หากว่าเธอไม่สบายควรเลือกรถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง
ว้าวนั่นคุณหมอปูปู
แครี่มาอ้าปากหน่อย อา
อ๋อ
อืม ไม่ต้องกังวลนะทุกคน แครี่แค่คอแห้งนิดหน่อย แค่ดื่มน้ำผสมน้ำผึ้งทำให้คอชุ่มชื้นก็พอแล้วปุนปุน
อ๋อดื่มน้ำนี้แล้วฉันจะดีขึ้นใช่ไหม
แครี่รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
คิดว่าน่าจะร้องได้แล้วนะ
เยี่ยมไปเลยคราวนี้ร้องดังๆเลยนะ
บนต้นไม้
แครี่เธอยังรู้สึกไม่สบายตรงคออยู่เหรอ
ฉัน
ขอฉันตรวจดูอีกครั้งนะ
อ๋อ
เอ๊ะเป็นอะไรไปเหรอ
หัวใจของแครี่เต้นแรงมากครูแซนดี้ครับผมคิดว่าแครี่กังวลไปเลยร้องเพลงได้ไม่ดีครับปุนปุน
ฮะงั้นเราควรทำยังไงดีล่ะ
ผมหาก่อนนะ โอเคมีวิธีแล้ว แครี่ไม่เป็นไรนะใครๆก็กังวลกับการแสดงทั้งนั้นเราน่าจะผ่านมันไปด้วยกันได้นะปุนปุน
ปูปูจะเอาชนะมันยังไงดี
แครี่ทำตามฉันนะ หายใจเข้าลึกๆ เยี่ยมมากต่อไปมาตะโกนไปด้วยกันแครี่เก่งที่สุด
แครี่เก่งที่สุดเลย
ใช่แล้วแครี่เก่งที่สุดเลยปุนปุน มาลองกันอีกครั้งนะเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารัก
เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักฉัน
สำเร็จแล้ว
ปูปูอย่ามองฉันนะฉันกังวลมากเลยอะ
แครี่ใจเย็นๆเธอทำได้แน่นอน
การแสดงกำลังจะเริ่มกรุณานั่งประจำที่ก่อนค่ะ
ตื่นเต้น
ว้าว
แครี่รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ฉัน
จริงๆแล้วแครี่ไม่ได้ไม่สบายหรอกจ้าเธอแค่กังวลมากเกินไปก็เลยร้องเพลงไม่ได้
กังวลเหรอ อย่ากังวลไปเลยนะแครี่
ขอโทษนะทุกคน
แครี่ไม่ต้องกังวลแค่ร้องดังๆเหมือนฉันก็พอแล้ว มาเที่ยวมาแห่งความสุขของฉันเล่นสนุกให้จุใจ
พอแล้วโดบี้อยู่ร้องได้แล้ว
โดบี้เธอร้องเพลงผิดแล้วต้องร้องมาเที่ยวไปแห่งความสุขของฉันและสนุกให้มันจูใจ
อ๋อผิดพลาดทางเทคนิค
แครี่ช่วยร้องให้ฟังอีกครั้งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะหนูร้องเพลงไม่ได้ค่ะ
ร้องให้ฟังอีกครั้งนะแครี่
บนต้นไม้ เพื่อนตัวน้อยแสนน่ารัก
สำเร็จแล้ว
เฮ้ปูปูอย่ามองฉันนะฉันกังวลมากเลยอะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วเหตุผลที่แครี่กังวลก็เพราะว่าทุกคนน่ะมองเธออยู่
ฮะ
จริงๆแล้วฉันก็กังวลนิดหน่อยเหมือนกันแต่พอฉันคิดซะว่าผู้ชมเป็นเหมือนต้นไม้ฉันก็ไม่กังวลแล้วล่ะ
ไอเดียดีมากโดบี้ฉันว่าฉันคิดวิธีได้แล้วปุนปูน
ปูปู
ให้เป็นหน้าที่ฉันเองแครี่เธอต้องรู้สึกดีขึ้นแน่
ไม่เป็นไรนะแครี่
ต่อไปนี้ขอเชิญเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ทุกชั้นมารวมกันร้องเพลงประสานเสียงเอลฟ์ในเทพนิยาย
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากโรงเรียนอนุบาลของเรามอบให้ทุกคนปุนปุน
แค่คิดซะว่าผู้ชมเป็นต้นไม้ก็พอแบบนี้เธอก็จะไม่กังวลแล้ว
ฉันยังกังวลอยู่เลยอะ
เหล่าเอลฟ์แสนสุขมอบการแสดงที่แสนสนุกให้ทุกคนกันเถอะ
แครี่เธอเก่งที่สุดเลยฮะ
เอาเลย
สุดยอด
เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อขจัดความเศร้าให้เธอเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักมาเที่ยวไปความสุขของฉันเล่นสนุกให้มันจุใจ
ฮะ
ท้องฟ้าของเราที่นี่เต็มไปด้วยฝนชื่นใจ เสียงร้องเพลงบนต้นไม้ก็สดใสไพเราะใต้ต้นไม้สูงกลางงานตาพื้นที่หญ้าเขียวขจี กลิ่นหอมดอกไม้ชวนหลงไหลจริงๆแกว่งชิงช้าไปมาเล่นสไลเดอร์ไหลไปมาเล่นซ่อนหากันบนพื้นหญ้าเขียวขจีมาเล่นซ่อนหากันกระโดดขึ้นเครื่องบิน ที่นี่เราเล่นทุกอย่างได้ทั้งหมดเลย
มาเลย
เพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อขจัดความเศร้าให้เธอเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยเพื่อนตัวน้อยแสนน่ารักมาเที่ยวไปความสุขของฉันเล่นสนุกให้มันจุใจ
เด็กๆที่รักเก่งมากเลยจ้ะ
แครี่เก่งมาก
ฉันจะปกป้องรอยยิ้มของทุกคนเองปุนปุน สถานีเกล็ดความรู้เฮ้
เด็กๆจ้ะเวลาที่เราไม่มั่นใจกลัวในเรื่องราวที่เราไม่รู้เราก็มักจะวิตกกังวลกันใช่ไหมจ๊ะ เราสามารถลองหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือไม่ก็เปลี่ยนความสนใจ ก็จะช่วยให้เราสามารถคลายความกังวลลงได้จ้ะ
เชื่อมั่นในตัวเอง เอาชนะความกลัว ปูนปูน
เวลาของวันนี้หมดลงแล้ว ลาก่อนนะจ๊ะ
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวัน ทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันที พวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น